ครับเป็นอีโต้ หัวตัดนะครับ ก็เป็นขนาดใหญ่หน่อยนึงครับ นี่เป็นทำคมไว้บางพิเศษนะครับ เพราะว่า ตอนแรกกะว่าจะเน้นไว้ฟันไม้สด ครับเป็นการกินไม้ก็ประมาณนี้ครับ ไม้กระถินแก่ๆนะครับ นี่ก็เป็นไม้ประดู่ครับ ที่เอามาใช้ทำด้ามมีด อันนี้เป็นไม้ไผ่นะครับ เป็นตาไผ่ครับที่ฟันไป อันนี้เป็นประดู่แก่นนะครับ ไม่แตกไม่บิ่น ประมาณนี้ครับผม เป็นไม้แก่นะครับ ความคมนี่รับประกันเลยครับ ถ้าอ่อนยูนี่ รับประกันซ่อมครับ แต่ถ้าบิ่นแตกหักจนใช้งานหนักเกินนี่ไม่รับประกันครับ ราคา700นะครับ ค่าส่ง50เจอกันคลิปหน้าครับ